อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับ นี่นำเสนอตัวเช็คซ่อมแอร์แขวนนะเพื่อนช่างเราเอามา เห็นว่าเป็นแอร์ซัมซุงแขวนนะ ไม่ แน่ใจเหมือนกันเกิดเป็นมอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ โอเคมาดูอาการก่อนแล้วกันครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค เอามาแค่นี้ฮะรีโมทก็ไม่ได้มามอเตอร์ไม่ได้มานะครับเอามาแค่นี้ นี่ลองต่อไฟเข้าตัวนี้ LN นี่นะฮะ วัดดูลายถูกไหมนะ มองมันก็เห็นเหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรไฟ220โวลต์เข้าจุดนี้นะครับ ต่อดูแล้วนะครับบอร์ดมีกระพริบนะครับ กระพริบบอร์ดมี2บอร์ด ตรงคอยเย็น ตัวนี้จะมีตัว power module อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ IPM ตัวนี้จะมี UVW ตัวนี้ เป็นมอเตอร์3เส้นนะครับ ไฟ AC เข้าจุดนี้ จุดนี้นะ LN ตัวนี้229โวลต์ใช่ไหมต่อผ่านโหลดนะครับ100วัตต์ ตัวนี้มี reactor reactant นะตัวนี้ reactor นะ บูทไฟนั่นเอง DC filter นี่ตัวหนึ่ง โอเคเช็คง่ายๆเลยเอาจุดนี้เลย ตั้งเป็น DC ดำบวกแดงลบนะครับ เช็คจุดนี้ก่อนเลยกันแล้วกัน นะครับ นี่ ไฟ300 DC 316โวลต์จ่ายนะครับ ไฟ standby มานั่นเอง ตัวนี้จะมีเขียนแรงไฟอยู่นะครับเนี่ยมี P มี N P ก็ไฟบวก N ก็ไฟลบนั่นเองนะครับ แล้วก็มีไฟ15โวลต์นะเห็นบอก ก็มีไฟ power แล้วก็มี feedback นะครับ power speed นะครับตัว M PRM หรืออะไรสักอย่างแล้วก็ FG สีน้ำเงินนะครับ โอเคก็วัดไฟกัน สีขาวก็มองว่าเป็น VCC แล้วกันครับ14 15โวลต์นี่แหละมีไหมนะครับ ดูตรงซ็อกเก็ตกัน ตอนนี้มีนะ 14.75 นะครับ แล้วก็สีเหลือง ไฟปรับ speed ยังไม่มีนะครับเพราะยังไม่ได้ on นะครับ โอเคไฟ feedback มี14โวลต์นะครับ โอเคมีครบ แล้วก็ตรงออกขาโมดูลนะครับ IPM UVW นี่นะ ตรงนี้ก็มีนะครับ 19 12 13 โวลต์อยู่นะครับ ตรงนี้ ทั้ง3ขานะครับไฟรอแล้วนะไฟสื่อสารก็มีนะครับ ตัวนี้กระพริบกระพริบ บอร์ดนี้ก็สื่อสารก็ได้นะไฟจ่ายครบนะครับ ดู IC switching ถ่ายกัน279แล้วครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ซูมๆเอา PN นะครับ เผื่อใครต้องใช้ โอเค ส่วนสื่อสารอีกจุดหนึ่ง จะเป็นตัวนี้ขา S นะครับตัวนี้น่าจะเป็น DC พันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ไม่แน่ใจไม่เห็นคอยล์ร้อนเหมือนกัน แต่วัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เทียบ N นะจะเป็นไฟลบนะตัวนี้ ตัวนี้สวิงนะครับ เนี่ย ก็มีพันสวิงนะครับ ต้องไป on คอยล์ร้อนนะไม่แน่ใจต้องสื่อสารคอยล์ร้อนหรือเปล่าถึงจะหมุน แต่ตามหลักพัดลมคอยล์เย็นต้องหมุนก่อนนะส่วนมาก ไม่งั้นก็มอเตอร์มีปัญหานะครับ ปัญหาคือต้องไปกดรีโมทแล้วก็วัดไฟตัวนี้มีหรือยังนะครับ สีเหลืองนะครับ ไฟ on speed พัดลมนะครับมอเตอร์เนี่ย ที่มาสั่งไอตัวคำสั่งให้ทำงานนะครับ แล้วก็ไฟ FO ต่างๆนะครับเนี่ย15 โวลต์มีนะครับ วัดจุดนี้มีจุดนี้ก็ต้องมีนะ ถ้าจุดนี้ไม่มีนะครับตรงขาออกจะไม่มีนะครับ โอเคดูแล้วก็บอร์ดไม่น่าเสียครับแต่ว่า ต้องดูที่คำสั่งอย่างอื่นนะครับว่า ตัวลิงก์เนี่ยไปที่คอยล์ร้อนทำงานไหมสั่ง on อะไรต่างๆนะครับ จะมีสั่งลิงก์ตัวนี้ด้วยนะ low เป็นชุดรีโมทแล้วป่ะนะตัวนี้นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะใช่เดี๋ยว X Y เดี๋ยววัดดูสิเท่าไหร่ มีไฟ5โวลต์ไหม โอเคตอนนี้มีลบอยู่2โวลต์ จุดนี้ เป็น DC อยู่ขาวดำ
โลละ35มีหอยแมง
น้ำเงินล่ะน้ำเงินไม่ขึ้นนะ น้ำเงินกับดำ
สีหอยแมง
1.99 ตีไว้2โวลต์กับ2โวลต์ ขาวก็2โวลต์ ดำเป็นกาวนะครับ โอเคก็มี2โวลต์ ตัวนี้ออกจากซ็อกเก็ตนะครับส่วนตัวนี้น่าจะเป็น thermistor นะครับ thermistor อาจจะน้ำแข็ง ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ อุณหภูมินะครับ แล้วก็ต้องไปดูตรงวาล์วน้ำด้วยน้ำทิ้งอุดตันไหมนะครับถ้าเป็นแขวน ไม่น่ามีอุดตันนะแขวนน่าจะไหล โอเค ให้เพื่อนช่างเรา ไป test ดูอีกทีแล้วกันต้องวัดแรงไฟตรงนี้นะครับ เวลาเปิด เวลากดรีโมทดังตีดแล้วคำสั่ง on ตัวนี้ มีหรือยังแล้วไฟออกไหมนะครับ ไฟออกไหมมอเตอร์มันถึงจะหมุนได้ ถ้าออกแล้วมอเตอร์ไม่หมุนก็มอเตอร์เสียนะครับ ขอให้ไฟ on มาก่อนนะครับ power ตัวคำสั่งนะครับ speed นะครับ PWM นะครับขาสีเหลืองเนี่ยนะฮะ PWM คำสั่ง speed มอเตอร์นั่นเอง โอเค เป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน